TACC อัพเป้ารายได้ปี 2568 โตเกิน 15%เอ๊ะ TACC คือใคร ก็คือบริษัท TAC Consumer จำกัดมหาชน เป็นผู้พัฒนาสินค้าเครื่องดื่มและคาแรคเตอร์ลิขสิทธิ์สำหรับตลาด B2B และ B2C โดยเฉพาะในกลุ่มร้านสะดวกซื้อ เช่น 7-Eleven ค่ะ และธุรกิจคาเฟ่ บริษัทมีจุดแข็งในการสร้างสรรค์เมนูเครื่องดื่มใหม่ๆ และบริหารแบรนด์คาแรคเตอร์ที่เข้าถึงกลุ่มผู้บริโภคหลากหลายวัยค่ะ ทีนี้เรารู้จัก TACC แล้วนะคะ เห็นกันได้ใน 7-Eleven ค่ะ มาดูกันนะคะว่าเขามีการปรับแผนยังไงกันบ้างค่ะสำหรับรายได้ปีนี้ จากเดิมเนี่ย 10%เป็นเกิน 15%หลังครึ่งปีแรกทำรายได้ไปแล้ว 1,107 ล้านบาทโดยประมาณค่ะ เพิ่มขึ้น 15.91%และกำไรสุทธิ 152 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 18.2%จากช่วงเดียวกันของปีก่อนค่ะ กลยุทธ์หลักของเขานะคะก็คือการสร้างคุณค่าความเป็นอยู่ที่ดีอย่างมีคุณภาพ หรือที่เรียกว่า compounding well-being quality value และยังมีการบริหารต้นทุนทั้งทางตรงและทางอ้อม ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด รวมถึงใช้เทคโนโลยีที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารงานค่ะ ทีนี้มาดูสินค้าใหม่ในกลุ่ม B2B แล้วก็ B2C กันบ้างค่ะ อย่าง B2B ก็คือใน 7-Eleven เขาพัฒนาเมนูนะคะ ร่วมกับ 7-Eleven ค่ะ อย่างเช่น เครื่องดื่มเย็นในโถกดก็คือ Jet Spray แล้วก็เมนูเครื่องดื่มที่ไม่ใช่กาแฟใน All Cafe ค่ะ ส่วนฝั่งของ B2C ก็คือใน 7-Eleven เหมือนกันค่ะ ขยาย Cafe Business นะคะ เน้นสินค้าสุขภาพ แล้วก็สร้างแบรนด์ แล้วก็เพิ่มฐานลูกค้าใหม่ด้วยค่ะ ในฝั่งของ Lifestyle แล้วก็ License Business ค่ะ สร้างการรับรู้คาแรคเตอร์ใหม่เพื่อเข้าถึงกลุ่มวัยรุ่นแล้วก็วัยทำงานค่ะสำหรับแรงหนุนธุรกิจนะคะ มาจากปริมาณการบริโภคภายในประเทศเติบโตค่ะ ช่องทางออนไลน์ขยายตัว 7-Eleven ส่งเสริมการขายต่อเนื่อง แล้วก็ยังมีการเปิดสาขาใหม่ ช่วยเพิ่มโอกาสการเข้าถึงลูกค้าค่ะ ส่วนแนวโน้มในไตรมาสที่ 4 ของปีนี้นะคะ บอกว่าสดใสค่ะ โดย TACC นั้นเตรียมเปิดตัวสินค้าใหม่ พร้อมใช้เทคโนโลยีเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารงาน และก็มั่นใจว่าทั้งกลุ่มที่เป็นฝั่งของ B2B แล้วก็ B2C จะยังเติบโตต่อเนื่องด้วยค่ะ ปอมขอฝากผลิตภัณฑ์ Dip CBD ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัว oil นะคะคุณผู้ชม ซึ่งใครที่รู้สึกเครียด แล้วก็ปวดหัวไมเกรนนะคะ นอนไม่หลับตัวนี้ช่วยได้ค่ะ ปอมปักตะกร้าไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ